ไปแล้วเว้าแล้วบ่รถไถ
บ่จักแล้ว
รถไถคือบ่อยู่แล้ว
ไปดำนามื้อนี้
รถไถไปดำนา
โดย
อ้าวใช้ชงใช้เสื้อเองก็เป็นเนาะอีหลาน้อยนี่อ้าวติเถอะ
ไปแต่เช้านี่ป้าถูกบ่เห็นมา
แต่เช้าพุ่นบ่ละไป
แต่เช้าพุ่น
หนีไปอีกแล้วไอ้เกิงหนีไปแต่เช้าแท้นี่บ่บอนมาก็บ่ทันใช่บ่
บ่ทันจัง
โอ้ติเถอะมึงมึงขออนุญาตเอาเข้าไว้เด้อน้องร้อย
โดย
มากวาดทหารน้อยทิ่ม
งดงามหลายแฮงเนาะ
อืม
อืม
เอาบ่บอสเข้ามาบัดนี้
อ้าวยังบ่ได้แล้วมันขึ้นมาไหม
ขึ้นไม้จักหน่อยโทรเอาไอ้เกิ่งมานั่นเด้นี่
จูดเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีมื้อนี้เบาลิมาที่เฮือนน้องหรอยอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่าที่จะมื้อนี้เป็นมื้อที่ไอ้เกิ่งอยากจะคนเสาไปพี่น้องเนาะเพราะว่าเราจะไปอยู่พุ่นแล้ววันนี้เราจำเป็นต้องย้ายที่เพราะว่าสถานที่นี่ก็คือว่าง่ายๆเจ้าของที่เพิ่นน่าจะอยากได้คืนแล้ว เพราะว่า มันแคบเพิ่นให้แคบแล้วสงสัยว่าเพิ่นอยากได้คืนนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวจะไปพี่น้องบ่าววัดมาอืมเบาลิมาแวะเบิ่ง พอห้างลูกสี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะเด้ออืม
เจ้าไปตายคนนี้ตอนตอนทีมงานมันเข้ามาน่ะ
เจ้าสู้นะเขาดี
ตอนทีมงานมันเข้ามาเจ้าก็ย่างก็บ่ได้
ย่างบ่ได้
ลุกก็บ่ได้
ลุกก็บ่ได้
อ๋อย่างได้หรือบ่เดี๋ยวนี้
อืม
ได้เลย
โอ้สำบายดีน้องหรอย
สบายดี
ได้เชื่อใหม่อีกล่ะ
โดย
โอ้บ่บอสมาแต่หึงแล้วบ่
บ่เนาะหากะฮอดมันฝนตกหนทาง
อืมเอ้าน้องคือขวมแล้วนะ
ความแล้ว
อืม
ใช้ไอ้กึ่งไปแท้นี่
เพิ่นบ่อยู่เนาะ
ไปไปเบิ่งดิน
เอ้าไปอีกแล้วบ่
ไปที่เช้านี่คือบ่เห็นมา
ไปก็ไผเหรอ
ไปผู้เดียว
แบบว่าไปเบิ่งแล้วบ่
บ่ ยังบ่เห็นทางเราไป
ยัง
ข่อยรู้จักอยู่ได้ทางไปน่ะ
เคยไปบ่
ข่อยไปว่านนี่เนาะ
โดย
แล้วจังไปเบิ่งบัดละมาก็เนาะ
ไปเบิ่งดินนาบ่
บ่แล้วดินไปผู้เฮือนใหม่แล้ว
นั่นว่าดินนาหัวน้องหรอยว่า
นี่มันทาอยู่เฮือนพอนุด
ดิ โอ้
มันทาเจ้า
มือใดล่ะสิอันแก้เสาไปแล้วเว้าแล้วบ่รถไถ
บ่จักแล้ว
รถไถคือบ่อยู่แล้ว
ไปดำนามื้อนี้
รถไถไปดำนา
โดย
อ้าวใช้ชงใช้เสื้อเองก็เป็นเนาะอีหลาน้อยนี่ อ๋อติดเถอะ
ไปแต่เช้านี่ป้าถูกบ่เห็นมา
แต่เช้าพุ่นบ่ละไป
แต่เช้าพุ่น
หนีไปอีกแล้วไอ้เกิงหนีไปแต่เช้าแท้นี่บ่บอนมาก็บ่ทันใช่บ่
บ่ทันจัง
โอ้ติดเถอะมึงมึงขออนุญาตเอาพ่อให้เด้อน้องร้อย
โดย
นี่
มากวาดทหารน้อยทิ่ม
งดงามหลายแฮงเนาะ
อืม
อืม
เอาบ่บอสเข้ามาบัดนี้
อ้าวยังบ่ได้แล้วมันขึ้นมาไหม
ขึ้นไม้จักหน่อยโชว์เอาไว้เกิ่งมานั่นได้นี่
มาจูดเนาะ
มาจูดได้นี่
อืม
อ่าหาชื่อเลาะหาชื่อหมักแตงบ่มีมาให้น้องลอยก็ได้ตลาดบ้านเฮาเองบ่มี
โอ้ข้อยซื้อมาให้สองถุงบักใหญ่ละ
มื้อนี้
อ่ะ
อะจำสิกิน
สมสิกินมื้อนี้
ทื่นทื่นแล้วมื้อนี้
ข้อยกินข้าวอิ่มแล้ว
บ่เลยบ่ได้ทื่น
เราซื้อปันจีได้คืนนั่นเด็กเงินเอาให้เราซื้อปันจี
ตอนที่
มื้อไหนล่ะ
ซื้อเช้านี้เหรอ
ซื้ออะไรเช้านี้
อ่า
โอ้
อืมน้องลอยเนี่ยเป็นคนที่ว่าโชคดีดีตั้งแต่ทีมงานบรันเข้ามานี่คือสิจ้อยจอกแล้ว
ย่างบ่ได้แล้วลุกก็บ่ได้
เกือบตายบ่น้องลอย
เกือบตาย
เกือบตาย
โดย
สบายดีเลยคนน้อยฮะ
สวัสดีจ้ะ
สบายดีคนที่
โอ้ สวัสดีเออ
อือ นุ่งเสื้อเทียนหัวโปกพี่น้องเนาะมันนี่
อืม
ลงอาบน้ำ
โอ้ได้เสื้อเทียนหัวโปกบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
น้องลอยนะ
น้องลอยนะ
ได้เสื้อขายดีเลยเสื้อเทียนหัวโปกนี่เนาะ
แม่น เบากล้านั่งเดี๋ยวนี้
งดงามหลาย
ยามหมดงามครบ
อืม
ไปตั้งแต่เช้าจังโมงอะนะน้องลอย
เจ้าไปแต่เช้านี่
ปัดติเตอ
กินข้าวเลย
คือว่าไปแล้ววานนี่ไปกับข่อยกับบักไกลๆหนึ่งพาข่อยย่างตัวข่อยย่างไปทางนี้
ข้อยทาอยู่เฮือนได้แล้ว
เพิ่นว่าบ่
บ่แล้วข้อยบ่อยากทาได้อืม
เจ้าได้
เมาข้อยทาอยู่เฮือน
บอกให้เจ้าถ่ายอยู่นี้
โดย
แล้วหนีไปเฉย
ไปเชย
เอาอีเฮ็ดแบบนั้นก็เฮ็ดแบบนี้ไอ้เกิ้งนี่
มันเป็นบาหรือบ่
เฮ็ดได้ลงคอเนาะ
โดย
เราเป็นบ้าแล้ววะ
มันเป็นบาแล้ว
เออที่จะเฮ็ดได้ลงคออีหลีนี่
อืม สดใส
เฮ็ดไปเฉย
สดใสขึ้นน้องลอยกูมือนี่เนาะ
โดย
ไปเฉย
ไปเฉย
บ่แม่นเราไปหากึบกับแล้วบ่จ๊ะ
บ่แล้ว
มีเงินบ่
แล้วเราไปก๊อกหรือบ่
แม่นแล้วว่าเดี๋ยวคันมีจัก5,000นี่สิย่างไปห้านค้าแล้วได้แล้วว่ะ
อ้าวมื้อเช้านี้นี่ก็กิน
กินบ่มื้อเช้านี่
กิน
กินเหล้าอีกแล้ว
ไปหาเงินอยู่ทงกิน
กินน้อยหนึงบ่
โดย
โอ้ใครอยู่คันเรากินจักหน่อย
เพื่อนกวดอันนี้นี่นี่กวดเอ็มร้อยนี่
กักหนึ่งกักหนึ่ง
นี่
เนาะยังไม่รู้
ปลาตะเต็ม
คอยไปซื้อให้
เจ้าชื่อให้ปะ
เจ้า
แต่วานแต่
เอ้าน้อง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 ตกเชื่อ
แต่
เต็มขวดเต็มร้อยนั้นคืนบ่เมาบ่เดี๋ยวนี้
เมาเลยเออ
เต็มขวดร้อยเต็มขวดเอ็มร้อยเขาเอิ้นว่ากักหนึ่งเนาะ
อย่าเห็นน้อง
อ่า
ถ้าจอกน้อยน่ะเป๊กหนึ่ง
อ่า
<laughs> พี่เดียวเอาแต่กี้ มาหาอั่นพอห้างลูกซีกินนี่น้องหรอยเอ้ยบ่เห็น
โน
พอห้างลูกซีบ้านนี่
เข้าไปใส่
จากลูกสี่คนป้ายผัวเลี้ยงผู้เดียว เมียไปเออเติด
ไป
จักแล้วบ้านนี่นะไกลๆนี่เฮือนมีหันคาหลังน้อยเจ้าบ่เคยไปดอก
โด
อืมทื่นหมักแตงบ่กับข้าวนะเช้านี้หรือทื่นหยัง
ทืนมาแตงเลย กินข้าวเลย
มีแห้งบ่เจ้ามือนี่เจ้านะ
มีแห้ง
ฮะ
มีแห้ง
มีแห้งกว่าแต่เก่า
โดย
เออ
จอยที่ตระชับเราบอกว่า
บ่ว่าเห็นแล้วนี่
กีตาร์เอ็มกีตาร์เอ็ม
เจ้าบ่อยากถ่าผัวบ่ เจ้าอยากไปเบิ่งดินน้ำลาวบ่
ไม่เจ้า
เจ้าอยากไปบ่เบิ่งดินน้ำลาวนะ
ไปไปก็ไป
ไปน้ำผัวนะ
อุ้ย
บ่ไปบ่
อะบ่ไปได้
เป็นไดคือบ่ไป แล้วบอกให้ท้าบ่
คอยทาอยู่เฮือนนี่แหล้ว
แล้วบอกให้ท้าบ่
บ่คอยนี่แหละทาอยู่เฮือน
จะท่าเอง
เจ้าอยากไปก็ไป
อืมเจ้ายากลูกบ่
ไปเบิ่งโลดอืมอยากรู้มันขี่รถไปนี่
อืม
ทางว่าทางบ่ได้มีทางเข้าได
สิใส
ดินดิ่นเจ้าบ่ได้มีทาง
ไปแต่มื้อเช้านี่ก็ไปไปหากินไหม ไปตกปลาพุ่นอยู่ลบพุ่นได้
อืม
บ่อยากไปขึ้นขี้ขานอยากไปขี้ขานแบบนี้แหละพวง
สร้างเป็นแท้เนาะ
ผัวบ่ขี้คร้านเลยเจ้า
พวงแล้วขี้ขานพื้นได้เอาพื้นอยู่เฮือนนี่
เอาพื้นเพิ่นเด้
พะ
นี่พันเอา
พันเอาเพื่อน
พื้น โดดที่ที่
พันเฮือนดังไพ่ป่านโก
ที่พื้นคนขี้คานฮะ
ไม่ใช่ เออ
เออมันไปเจ้าเห็นคนดุว่า
เอาแล้วเราเถื่อฉุกเฉินเนาะ เจ้าก็สิเว้ากับเรา
ปั้นให้ตัวนี้
พันเอาแป้นเพื่อเฮือนดังไผเลย
โดย
เอ่อ
นางเอา
คันจะให้เจ้า
นางเอาตัวนี้เห็นมัดตัวนั้นแกเอาตัวนี้อีก
คันให้เจ้าไปหาเจ้าบัดบ่ทันหันเนาะ
พอไปได้ทันหัน
เจ้าก็บ่บอกเราเก็บมาใหม่ไม่วิกไม่สั่งอะไรเฮ็ด
คอยบอกแล้วมันบ่เก็บนะ
บอกก็บ่เก็บ
บ่เก็บ
สมกับการเป็นไอ้เกิ่งอหลี อันนี้ก็บ่แม่นว่าเว้าลาวขี้คร้านดอกพี่น้องเพื่อเราเก็บก็เก็บหั้นแหละน้องหรอยบ่บ่รู้
คนขี้คร้าน
โอ้แหเนาะน้องหรอย
โดยคอยเห็นในลีคน
เห็นเห็นไม่ได้เห็นเราคาดนะ
นี่คอยอะไรหนึ่งไพ่อีกอันนี้ อยู่ไพ่ไอ้ไอ้ยะอันนี้
อยู่อยู่ค้ำอยู่กำอะนะ
เออ
บ่ได้มาตักน้ำ
อยู่กับ
บ่ตั้งน้ำให้เจ้า
ปะอยู่หันแล้วไพ่เดบ่ได้ชุ่มอะ
ไผจะจูเอง
จวดเองไปคนหันไป
ไปใช้น่ะ
ไปกินเหล้าอีก
ความจริงบ่นี่
ความจริงอีหลี
เปิดเผยแล้วเนาะ
บอกเบิกอะไร บอกลูกอะไรเอื้อยคอย เอื้อยแล้วไปเบิ่ง
อืม
อย่าแล้วเราเถื่อเราจูกับมีไผ
บอกแล้วไปหมดมือหมดเวทคอยว่ามักได้แบบนั้นคอยมักชมชัดชื่อได้
ใครอยู่เราบ่ได้ลิ้นผู้สาวแต่ว่า
จะเฮ็ดหยังผู้สาว
เราบ่ได้ลิ้นผู้สาวก็ถ้าซื้อแล้วเด้ฮะ
บ่ได้ชัดชื่อนะแบบนี้แหละผัวคอยคอยปะ
เรา
กินยามาทีหนึ่ง
ปัวปัว
คอยเอาแล้วผัว
เธอนึงนะว่า
โด
เรากินยามา
กินยามา
เจ้าละนี่ป้าพุ่นน่ะเนาะ
มันตาย ตายกินยามาแล้วตาย
อืม
ตายแล้วคอยเมื่อเฮือนลัง
จะเมื่อคืนคืน
โดย
แต่ละไอ้เกิ้งไปเอาบัดนี้
โดย
ป้อนข้าวแล้วบ่คนน้อยจ้ะมื้อนี้
ป้อนเลยกินข้าวเลย
อืม
อืมแล้วแล้วแล้ว
น่าสงสารน้องลอยเนาะ
น่าสงสารอะไร
โดย
ไปไปนานมาได้ไอ้เกิ่งก็จะเป็นอะไรเมื่อมีลูกน้อยยังไปนานมา
นะ
แบบนี้แหละเข้าไป
ไผอยู่นำแม่ย่าเจ้ามื้อนี้ก็สิถ่ายแม่ย่าเจ้าพ่ออีโตนเรา
ลูกชาย
โอ้ลูกชายเรา
โดย
เราบ่จักเว้าดอกเนาะ
รู้จักแล้ว
คือลูกชายเราเนาะนั่งรอเดี๋ยวนี้น้องลอยนะ
อืม ฮะ
นั่งรอไอ้เกิ้งไอ้เกิ้งบ่มาเนาะ
โดย
ไอ้เกิ้ง
คอยทาคือว่าเห็นใช้น้อยอยู่
แต่หึงแสดงว่าแต่หึงเติบได้นี่
แต่เฮาแต่เฮิงเติบแล้ว
แต่เช้าแล้ว
ก่อนบะมอดมาอีก
โดย
โอ้บะมอดมาก็หึงเติบล่ะ
เฮิงเติบเลย
หยังเนาะ
เนาะ
คือบ่เห็นหมาวะ
เฮ้ยบ่มาเทื่อ
มันไปไสเว้ยคน
เจ้าระบุจักเขาเฮ็ดเนาะ
โดย
อืมนี่ล่ะพี่น้องไอ้น้องลอยใจโตนอหลิอยู่กับลูกสามสองสามคนอีกแล้วมื้อนี้ เจ้าบ่ลูกชงนมให้ลูกกลางคืนหรือให้กินนมเจ้าเอง
โดยกินนมเอง
แปลว่าค้านชงแล้วให้กินนมตัวเองแปลว่าให้กินนมตัวเองตลอดนี่มีมีมีวิตามินกว่านมชงเด้อข้อยสิบอกให้
โดย
แม่นอยู่ แต่ว่าน้องหั้นยังจ่อยนี่แหล้ว
เจ้าบ่แข็งแรงบ่
โดยใจแข็งแรงเลย
อยากให้มีน้ำมีนวลกินนมฝนซะก่อนตามตัวเองตุ้ยขึ้น
อืม
ที่เฮาจะไหวไง โด
ว่านี่คือไปเล่นเก่งแท้มื้อนี้คือบ่ไปเล่นมื้อนี้
บ่อยากไป
บ่มีหมู่บ่มื้อนี้
บ่มี
อื
เอื้อยสองคนผู้สาวซำน้อยเด้
ม ไป
ไปใช้
ไปหาอันพ่อลูกชีนะ
แนวใดหาแนวใดเราบ่เห็นนะแว่หาเลย
แล้วพาลูกไปไสนะ
จักเราไปนาน่ะมาเฮาแว่เบิ่งแล้วกินนี่น่ะ
อืม
จักหน่อยก่อนจังสิออกไปจอบอีกลองคุยกับน้องลอยก่อน
เล็กๆจักหน่อยเนาะ
น้องน้องลอย
โด
จักหน่อยสิจักหน่อยสิชวนบ่าวบอสบุกไปเบิ่งที่ดินใหม่น้องลอยนี่
อืม
อยู่นาไอ้เกิ้งพู้นเนาะ
อยู่ในนาพุ่นโด
ว่านี่ข่อยย่างไปข่อยว่ารถไปบ่ฮอดที่จริงรถไปฮอดอยู่
ฮอด
ลองตัวข่อย ตัวข่อยย่างข่อยจอดรถไว้นี่
อืม
ข่อยย่างมันเมื่อย
อย่าเฮ็ดน้ำอีกอันนี้ก็ได้เฮ็ดไปช่างแบบนั้นเหรอ
สร้างเป็นเนาะ
แม่น
มาจ้อยบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ได้โทรหาบ่าวจ้อยเลยมื้อนี้ว่านี่คุ้มให้บ่บ่าวลิท่าท่าจะเบิ่นไปขี่รถใหญ่บ่าวลิขี่รถจักรปัดคุ้มให้บ่าวลิท่าจนค่ำท่าเฮ็ดเพียงเนาะ
โด
ขี่รถคนคัน เพิ่นเข้ามาอีกบ่เพิ่นออกไปแล้ววานนี่
บ่เห็น
บ่นะเพิ่นเข้ามากับรถใหญ่บ่
โด
เพิ่นถ่ายเจ้าอีกบ่
มา ทาอีก
ถ่ายอีก
ทาอีก
ปัดเด้อแสดงว่าบ่จ้อยนี่ถ่ายเบิดมื้อเนาะ
หมดมือแล้ว อันนี้คือบ่เห็นมา
ถ้าเพิ่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ถ้าเพิ่นอยู่
แบบว่าคันชุมอ้ายนานมานี่ก็คล่องแล้วเนาะ
โด
ตื่นมาพ่อเคยมาเด้
โด
คอยทางบ่จ้อยบ่
โด
เออ
จื้อได้แต่บ่จ้อย จื้อได้บ่ชื่ออ้ายนี่ชื่อจังไดนี่
จื้อบ่ได้
บ่าวโอลิข่อยนะนี่เด้
บ่าวโอบ่าวโอลิ
อันนี้เด้
บ่าวหมด
เออจื้อได้แล้ว แต่ว่าบ่าวจ้อยนี่เห็นอยู่ไสก็จื้อ
จื้อ
ปัดเถอะ
เห็นเงาก็เจอ
บ่จื้อ
สร้างเป็นอดีเนาะ
แม่น
อืม
ถือว่าอั่นชุดยอดได้น้องลอยนี่
โด
เลี้ยงลูกผู้เดียว ลูกผู้ก้อนเจ้าน่ะผู้กกบ่เสีย
กบ
เป็นอะไรจึงเสียเอา
บ่มีเงิน มันเจ็บคอ มันบ่ได้ไปโรงหมอดิซะ
โชว์
ปะ
ก็เลยป้าให้เสีย
ปะให้เสียซะบ่มีเงินแบบนี้แล้ว
ย้อนความยากจน
อืม
คือเจ้าเห็นนั่นแหละอ้าไม่มีเงินแล้ว
ก็
มันสิตายบ่คน
คันมีเงินพาไปปัวแล้วบ่ตายผู้ลูกผู้นั้นเนาะ
บ่ตาย
นั่น
ผัวหากับตะ พอพอบ่ปะไปปะให้มันตายซะ ให้มันตายอายก็เงิน
ผู้นี้บ่ ไอ้เกิ้งนี่ว่าว่าป้าให้ตาย
ดู
เพราะว่าเราบ่มีเงินปัวลูกบ่
ดู
นี่แหละพี่น้องน้องบ่ต่างจากนางใบกับเท่าเทิด
คันเฮ็ดแบบนี้เนาะ
แม่นผู้นั้นก็ป้าให้ลูกตายคือกันหดหู่ใจ อันเจ้าได้ลูกผู้นี้นี่ค่อยได้ถามบ่าวจ้อยว่าเจ้าติ่งเฮาบ่ได้
ที่ว่า
ตอนตอนเรามาทำอิฐน่ะนะลงเฮือนก็ยังบ่ได้ตะกี้น่ะ เจ้าน่ะ
ลุกบ่ได้เราเล่าอยู่
บ่ได้นะ ย่างก็บ่เป็น
ผัวบ่หาหยังให้กินแล้วอะ
แม่นบ่
ย่างก็บ่เป็นแม่
ผัวไปลิ้น
ผัวหาไปปะแบบนี้แล้วเมียอยู่เฮือนไปปะแบบนี้แล้ว
นี่เจ้ารอดมาได้ฮอดชั่วมือนี่เนาะ
คือเจ้าเห็น คือเจ้าเห็นนั่นแหละ
เราไปเวียกแล้วว่านี่เว้ยเราไปทางป่าบ่
บ่นะ ไปซื่อๆนะเอาลอยไปตามป่าพออยากหายที่วานนี่
หายแนวใดวานนี่เราไปเบิ่งดินได้วานนี่
ไปเบิ่งนี่คือมึงเอาว่าเฮ้ยไปเบิ่งเลยนั้น
พ่อลูกแพทย์บ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่จักเลยถามอยู่
อืมอ่าโตเป็นตาอีตนเนาะ
แม่นเราบ่อยู่เนาะไอ้เก่ง
มาอยู่ได้
บ่ยอมอยู่อีก คนนี่แหละเพิ่นบ่ยอมอยู่เจ้าว่าเราไปเบิ่งดิน เราบอกเจ้าบ่ไปเบิ่งดินหรือไปนา
บ่ได้บอกนะ
ไปโลด
ไปโลด
ไปแบบบ่บอก
ไปเลยบ่ได้บอกมี
อื้อหือไปบ่บอกกันไอ้เกิ่งนี่สร้างเป็นแล้วแล้วมักบ่บอกไปนี่บ่
บ่นะตัวกันบ่
แต่ละเทื่อนะบอกอยู่บ่
แต่ละเทื่อนี้บอก อันนี้บ่ได้บอก
แล้วว่าไปคราวเดียวบ่จ้า
บ่นะ คือเห็น คือเห็นคนตาย
ช้า ช้าไปว่าไปนะปกติมาแล้วคันเราบ่ไปทางป่าหรือว่าเราที่ซื้อเสียมจกไปนำบ่
บ่นะ ไปบ่ได้ถือจก
ผ้าก็บ่ได้ซื้อบ่
บ่ได้ถือ
ไปเบิ่งให้หยังจะดินวานนี่ก็เบิ่งล่ะ
มีจักนำเขามันตายอยู่หั่นแล้ว
เขาจังให้บ่เดี๋ยวนี้
ข้อยอยากหายแล้วน้ำเลยข้อยบ่ได้อาบแต่เช้าพู้น
อ่า
ข้อยไปอาบน้ำบ่มีคนอยู่อยู่เรือน
ใครได้บ่ได้เจ้าหันแข็งแรงขึ้นแข้งขาหน้าตึงตังขึ้นกว่ามื้อนี่
แม่น
ตอนคอยมาทำอิฐน่ะตีงกันยาก
กินบ่ได้ดอก
อ่าลุกก็บ่ได้แล่นคุมื้อนี่เริ่มแล่นได้แล้วบ่
ได้
เออใครอยู่จะแล่นได้แล้วเนาะ
อืมแล้วเกิ่งแล้วว่าสิแก้เชาไป แผนแล้วนะ
อืม
คือบ่เห็นแก่
แล้ว
เอาเสามาได้ใช้นะ
แล้วเชาพอได้หกเชาเนาะน้องลอย
ดู
น้องลอยจำเป็นต้องย้ายที่อยู่แล้วบัดนี้สังกะสีนี่สรุปของลุงบ่
ของลูก
แล้วชื่อมะมุงตัวใดล่ะ
ไป
เราสิชื่อมะมุงอยู่ไสของลุงเจ้า
จังซี่นี่
อ่า
อยู่หน้าพุ่น
เราสมงเถียงนะ
เออ
เถียงนา
อืม โหดอหลีเนาะ
เขาค่อยเว้าเลยผัววันนี้ว่าแต่ข้อยอยากได้ข้อยอยากได้ผัวว้าวเลย
อยากได้ผู้บ่าว
เจ้านะ
โดยข้อยอยากได้สามเลย
ช่าง ได้ชาม
ข้อยอยากได้สามพุ่น
ผู้บ่าวนะ
โดย
สิเอาไปยัง
อ้าวผัวปะแล้วสิเฮ็ดได้ได้
ผัวคือบ่ได้ป้า
มันสิอยู่ปะ
อยากได้ผู้บ่าว
โดย
เจ้าสิหนีตามผู้บ่าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วมันปะ
หรือผัวเป็นผู้ไปก่อนเราอยากหนีป้าลาวคือกันบ่
ไผสิเบิ่งมัน
เว้าเย็น
มันไปเลยเลยเว้า
เว้าหยอกชื่อๆเนาะน้องหลอย
เลย
เจ้าอยากให้ผัวเจ้าน่ะบ่
บ่
เออเราอยากให้ผัวแล้วนะ
จะว่าว่าใดก็
เนื้อล่ะ
อยากได้ผู้บ่าว
บ่แล้ว
อย่าไปเว้าเด้อเครือเด้อบัดนี้เด้อไอ้เกิ่งได้ยินแล้วเสียใจเด้
เราให้แล้วเนาะ
ให้มันเสียจ้ะ
ฮะ
ให้มันเสียจ้ะ
ให้เสียใจรถ
โดย
เครียดฮอตไอ้เกิ่งเจ้าเนาะป้อนละข้าวลูกมานี่นะ
บอนแล้วเด้กินเลย
คันไอ้เกิ่งอยู่เจ้าบัดอันนั้นได้เจ้าบัดให้ไอ้เกิ่งป้อนได้
นี่ขอยปอนเมื่อเช้านะ
ไอ้เกิ่งอยู่เจ้าให้เกิ่งบ่ป้อน
บอแล้วคอยแล้วปอน
เออบ่แม่นดอกก็เห็นไอ้เกิ่งป้อนวานนี่
อ้าวปอน
เฮ็ดกินแล้วก็เฮ็ดให้กินยังให้แต่ลาวเจ้า
หายแล้ว
ที่จริง ที่จริงเราได้อันเป็นคนอันเบิ่งแยงเจ้า
ให้มัน
เอาอันไอ้เกิ้งกับผัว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 นี่กับผัวก่อนไผดีกว่ากัน
สำคัญนะ
สำคัญจังไหนผัวนั่นบัดกินยา
กินเยอะมากอะ
ผัวตัวนี้เด้
อันนี้ปะอุซองอลูมอลูมว้าวอลูมเฮือนนั่นนี่หลังตัวนี้ว้าวนี่ปะเฮงมาได้กินเหล้าแล้วเฮงเฮงปะเหล้านี่กินยามาอีก
เออกิน
แบบนั้นล่ะ
มัน
นี่
คล้ายๆกว่า
เฮือนนั่นนี่คอยว้าว.